สวัสดีค่ะ พบกับวิทยาการคำนวณเรื่องการสร้างทางเลือกเปรียบเทียบการตัดสินใจ ในชีวิตประจำวันของคนเราต้องเจอปัญหาและต้องนำข้อมูลมาช่วยในการตัดสินใจใช่ไหมคะ หากนักเรียนตื่นสาย นักเรียนจะใช้ทางเลือกไหนที่ทำให้ไปโรงเรียนได้เร็วขึ้นคะ ทางเลือกก็คือวิธีวิถีทางเลือกที่ใช้ในการตัดสินใจ ก่อนที่เราจะหาทางเลือกในการตัดสินใจ เรามารู้จักการรวบรวมข้อมูลกันก่อนนะคะ การรวบรวมข้อมูล หนึ่ง กำหนดวัตถุประสงค์ สอง วางแผนและพิจารณาเลือกแหล่งข้อมูล สาม กำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูล สี่ ค้นหาและรวบรวมข้อมูล ห้า สรุปผลค่ะ มาดูขั้นตอนที่หนึ่ง กำหนดวัตถุประสงค์ เป็นสิ่งแรกที่ควรปฏิบัติคือ ทำการกำหนดขอบข่ายของข้อมูลที่ต้องการค้นหา สอง วางแผนและพิจารณาเลือกแหล่งข้อมูล วิเคราะห์ว่ามีแหล่งข้อมูลใดที่มีข้อมูลที่ต้องการอยู่โดยเลือกจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือค่ะ สาม กำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูล เลือกที่เหมาะสมกับแหล่งข้อมูล โดยมีทั้งหมด สี่ วิธีก็คือ สังเกต สอบถาม สำรวจ แล้วก็สัมภาษณ์ค่ะ สี่ ค้นหาและรวบรวมข้อมูล เป็นการดำเนินการรวบรวมข้อมูลตามวิธีที่เลือกโดยควรกำหนดสิ่งที่ต้องการทำก่อนการปฏิบัติค่ะ ห้า สรุปผลข้อมูล นำข้อมูลที่รวบรวมได้มาประมวลผลโดยการเปรียบเทียบ จัดกลุ่ม แยกแยะ หรือเรียงลำดับข้อมูลเพื่อให้กลายเป็นสารสนเทศ สถานการณ์ตัวอย่าง เมื่อถึงเวลาเปิดเรียน นักเรียนต้องหาเครื่องเขียนที่จำเป็นต่อการเรียนอะไรบ้าง เพื่อมาใช้ในการเรียนค่ะ แน่นอนค่ะ ปากกา ดินสอ ไม้บรรทัด ยางลบ แล้วก็สีใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อมูลที่นักเรียนจะใช้นำมาพิจารณาในการเลือกซื้อ ได้มาจาก ราคา ความจำเป็น คุณภาพ แล้วก็หาซื้อได้ง่ายใช่ไหมคะ การตัดสินใจหรือการแก้ปัญหา คือการทราบข้อมูลต่างๆ ทำให้ตัดสินใจหรือแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมค่ะ เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ